กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวเตียงมาอยู่บ้านดงอาลางเนาะเมืองพีนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย ก็คือบ่าวเตียงพู้มาแต่พุ่นๆแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ปรากฏว่าบ่าวเตียงเห็นกระตุกน้อยๆหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยลงมาถามเบิ่งเพิ่นก็ ถือว่าเป็นเฮือนซานของเพิ่น ดีๆเนาะอันนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่าบ่บ่เตียงยังบ่ฮู้ปกกายสาเหตุ รายละเอียดมันเป็นจั่งใดเดี๋ยวสิเข้าไปถามเบิ่งเพิ่นพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยน้องเพิ่นก็นั่งอยู่หั้นแหละพี่น้องเอ้ย สบายดีสาว สบายดีสบายดี อืมเฮือนเจ้าบ่นี่ฮะ
โดย
โอ้เดี๋ยวเด้อขอโทษเด้อขออนุญาตหนีบไมค์นี่ อ๋อโตะ เป็นเป็นจั่งใดคือมาอยู่นี่เฮือนแท้ๆบ่
โดย
เออ
บ่มีเงินสิเฮ็ดใหม่แล้วอยู่นา
อาๆอันอยู่เรือนอยู่บ้านอยู่ช่องเด้ซะ
อยู่เฮือน
มีอยู่บ่เรือนอยู่ในบ้านก็
บ่
บ่มี อ๋ออันนี้เรือนแท้ๆเลยบ่
โดย
เออ โดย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  อันนี้ก็แม่นอยู่อยู่นาเจ้าบ่นี่หรือนาไผ
แม่น
เออ
ข้าวบ่เป็น
เออนาของเจ้าเองบ่หรือว่านาของไผ
นาของแม่ย่า
แม่ย่าแต่ว่าอยู่นำย่าบ่
โดย
โอ้ใช้ๆเพิ่นไปไสเบิดซะเดี๋ยวนี้
ไปอันนั้นตัดหญ้า
อ๋อไปตัดหญ้าตัดหญ้ามาเฮ็ดหยังน่ะ
ใส่นี่แหละ
มาเฮ็ดหลังคานี่
โดย
อ๋ออยู่กับย่าพร้อมบ่นี่ฮะ
โดย
ป๊า พี่น้อง อยู่กับย่า พิลึกพิโลแท้นี่ปลุกแต่เหิงแล้วบ่นี่ฮะ
แต่หึงแล้ว
ปลุกได้จักปีแล้ว เสาก็สิหักเบิดแล้ว
อืมปีหนึ่งแล้ว
ปีหนึ่งแล้ว
โดย
อ๋อแต่ก่อนเจ้าอยู่ไสซะ
อยู่นี่แหละ
แต่ก่อนหั้นใด แต่ก่อนสิมาอยู่นี่หั้นนะเจ้ามีเรือนมีชานอยู่อยู่บ่
โดย
เออแต่ก่อนก็บ่มี
โดย
เออเจ้าเป็นคนอยู่ในบ้านนี่บ่
บ้านอยู่บ้านอรวยคำน้อย
เจ้าอยู่บ้านบ้านด้านไหนนะ
อรวยคำน้อย
มันอยู่ทางใด ทางออกนี่
ทางออกไป ทางขอนแก่น
อืมแต่ว่าเจ้ามาได้ผัวอยู่บ้านนี้
โดย
เออโดยๆบัดเรือนชานผัวเจ้าบ่มีบ่ซะ
บ่มี
อ๋อแล้วอันนี้แหละเรือนเพิ่นก็ติ
โดย
โอ้แต่ว่าพอมีไร่มีนานี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าดินนี่เป็นของทางย่าเจ้าเนาะ
โดย
แต่ว่าเรือนชานเพิ่นบ่มีพี่น้องเอ้ย อืมข้าวได้ปีจักสอบเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่
ได้สิบแปด
สิบแปดอันนี้บ่อันมุงไว้นี่
โดย
อืม ป๊าพี่น้องบัดฝนตกฝนรินจะไปอยู่กันได้ใดเนาะ อื ม โดยโดยอันลืมถามชื่อเจ้าล่ะเจ้าชื่อหยังนะ
ชื่อสอน
ชื่อซอน
โดย
อายุจักปีเลย
สาวปี
สามปีเลยมีลูกมีเต้าแล้วบ่
ยัง
อ๋อยังทันได้มีลูกอืม โดยโดยโดยมาอยู่มาอยู่นำลูกนำผัวนี่จักปีเลย
หากะได้ปีหนึ่ง
อ่าก็ได้ปีหนึ่ง
โดย
โอ้หากเอาผัวปีหนึ่งนี่บ่
โดย
เออใช้เพิ่นไปใช้แต่เดี๋ยวนี้
ผัวเมื่ออยู่บ้าน
ฮะ
เมื่ออยู่บ้าน
ผัวเมื่ออยู่บ้านเอาเจ้าคือหมู่เมื่ออยู่บ้านซะ
เราเมื่อลินที่ซื้อมือซื้ออันนั้นนี่หั้นนะ
อ๋ออ๋ออ๋อเมื่อเมื่อลิ้นบ้านอ๋อ
เออ
โอเคโอเคโอเค อืม ใช่อันหม่องอยู่หม่องนอนเจ้านี่ ขอขอถ่ายเบิ่งได้บ่เปิดให้เบิ่งได้บ่อันนี้หม่องจำนอนเจ้าบ่
อืม บ่นี่บ่นอนยา
อ๋อ หม่องนอนย่า โอ้พี่น้องก็อยู่กันแคบๆดีดออันนี้เนาะ อื
บ่มีเด้
ม โดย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  นั่นพี่น้อง อืม นี่กำลังนึ่งข้าวบ่
โดย
โอ้ได้หยังกินแลงมื้อนี้
บ่มีหยังแล้วหานั้น
บ่มีบ่
จับเขียดจับอันนั้นแหละ
เออ โดยโดยโดย บ่ย้านบ่อยู่ในนี่คืออยู่กลางดงกลางป่าแท้
ย่านคือกันแล้ว
ย้านคือกันนะแต่บ่มีหม้องอยู่เนาะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ย บัดอันขอโทษเด้อเรือน เรือนชานนั่นทางแม่เจ้าพุ่นก็มีอยู่บ่
บ่ก็ธรรมดา
อ่าเพิ่นก็บ่บ่ได้มีแต่ว่าพอมีอยู่มีกินอยู่บ่
โดย
เออ โดยโดยโดย อันขอโทษเด้ออันแถวนี้มีแต่ชนชนเผ่าลาวเทิงบ่ เพิ่น
ชนเผ่า
แม่นๆลาวเทิงมีแต่คนลาวเทิงบ่
ไม่บ่มีชนเผ่า
เออนั่นแหละอันมีมีแต่คนลาวเทิงบ่วะอันอ๋อ
โดย
โดยโดยโดยแต่ฟังฟังนี่พอได้อยู่เนาะ เว้าเว้าได้ฟังลาวลุ่มได้เนาะ
โดย
เออ <laughs> แล้วก็พี่น้องเอ้ยโอ้ยมาอยู่กับย่า เออบัดปู่ได้สิมีอยู่บ่
ปู่เสียแล้ว
ปู่เสียแล้ว
โดย
อืม อันเพิ่นเอาเมียมาเลี้ยงย่าบ่ อันผัวเจ้าน่ะเอาเมียมาเลี้ยงย่าบ่หรือจั่งใด หรือว่าเจ้าเจ้าตั้งใจมาอยู่ซื่อๆบ่
บ่แบบ เราแต่งมา
แต่งมาเลย
โดยแต่ง
ค่าดองจักล้านแต่งมาเฮือนนี่
<coughs> สี่ล้าน
สี่ล้าน มีงัวมีควายอยู่บ่
งัวตัวหนึ่ง ควายตัวหนึ่งพอดีกิน
อ๋อโอ้ กินเลย
เออพอดีกิน
ค่ามื้อดองเลยบ่
โดย
อ๋อ ทั้งงัวทั้งควายแต่งอยู่หั้นเลยพี่น้องเอ้ยฆ่ากินเลยมื้อแต่งเลย อืม โดยโดยสี่ล้านกีบหรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันบาทเนาะพี่น้องถ้าเป็นเงินบาทเนาะค่าดองอยู่ทางลาวเทิง
แม่นล่ะ
มีคำบ่
บ่มี
อ๋อ
เราเป็นคนทุกข์เด้บ่มีก็ มักกันแหละ
อืมๆๆผัวเจ้าอายุจักปีเนาะ
ยี่สิบเอ็ด
อืมสิบเอ็ดเจ้าสาว
โดย
ลื่นกันปีหนึ่ง
โดย
อ๋อโดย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  ก็บ่มีเงินมีคำแต่ว่าหากมักฮักกันก็เฮ็ดจั่งใดเนาะสี่ล้านก็เอาพี่น้องเอ้ย
โดย
อืม บัดเจ้าอยู่นี่อันน้ำในฟืนไฟเจ้าใช้ไสนี่
น้ำน้ำไปตักเอาอยู่ห้วย
น้ำห้วยบ่มากินนี่น่ะ
น้ำแบบเราขุดแล้วมันออก
อ๋อ
เราตักมากิน
อืมๆ
พืนตัดเอา
อันไฟเด้ซะบัดนี้
ตัดเอาแบบพื้น
บ่ไฟไฟเยืองน่ะแหม
เออบ่มี
เอา เอาหยังสิเยืองกลางคืน
เอาโคมหั้นแหละ
เอาหัวโคมบ่
โดย
โอ้ เอาหัวโคมเยืองเอา
โดย
โดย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  อืม แล้ว
อยากเมื่อคือกันแหละบ่มีเฮือนอยู่ก็อยู่นี่แล้ว
อยู่อยู่บัดอยู่บ้านน่ะมีอยู่บ่ดินดอนก็มีอยู่บ่
บ่มี
บ่มี อ๋อ
บ่มีเงินซื้อ
ก็เลยต้องอยู่นานี้เนาะ
โดย
อืมโดยโดย เอาตั้งแต่อันน่ะปู่ย่าเจ้าก็บ่ได้มีเลยบ่ อันดินดอนอยู่อยู่บ้านเพิ่นก็บ่ได้มีบ่
บ่
อ่าก็ได้มีที่นานี่แปลงเดียวนี่
โดย
อืมความกว้างเท่าใดนี่น่ะ กว้างฮอดไสนี่ความมัน อยู่อันน่ะทุ่งอยู่กว้างฮอดหั้นบ่ฮอดอันน่ะเป็นแปลนนี่บ่
ฮอดพูนกกอันนั้นน่ะ
กกเชือกนะ
โดย
กกอันนั้นฮะ อืม
แถวนั้นก็ดินเข้าแถวนี้ แถวนั้น
อาๆๆบัดหัวซักกะแดกะด้านั่นได้สิเฮ็ดหยังซั้น
ตัวใด
อันหัวน่ะมันซักอันน่ะ ลักหัวบ่น่ะ นี่นะลักหัวนี่นะ อา
โดย
เอ่อสิเฮ็ดหยังบ่สิปลูกหยังบ่บ่ได้ปลูกหยังบ่
อันนั้น จักเราสิปลูกอิหยัง
มันมีน้ำรดอยู่บ่นี่
บ่มีแล้วนะ
อ๋อ เวลาน้ำอาบเด้ซะเจ้าไปอาบน้ำไปอาบน้ำอยู่ไส
อยู่ห้วยพุ่น อยู่ลุ่มพุ่น
ไสห้วย พู้
โดย
ย่างไปพู้ป๊า
โดย อยู่ลุ่มพุ่นแหละ
อาๆๆป๊อต้องย่างไปอาบอยู่พู้น
โดย
อืม บัดย่าเจ้าไปไสนะเจ้าว่าไปตัดหญ้า
ตัดหญ้า
เอ้าค่ำปานนี้แล้วเพิ่นก็ทันได้มาบ่นี่
จักหน่อยมาแล้ว
เออ
ตัดหญ้าสิใส่บ่อนนี้นี่แหละบ่มีบ่อนใส่
อืมที่ไสนี้
โดย
โอ้ โดยโดยพี่น้อง
ยามฝนตกก็เปียกหมดแถวนี้
อืม ป้าพี่น้องบัดอยู่จั่งใดบัดฝนตกเข้าไปอยู่ในพู้นบ่มันบ่พะเข้าบ่นี่น่ะทางในมันพะเข้าอยู่บ่เวลาฝนตกน่ะ
โดย พาเข้าแล้วแบบมันเป็น
อ๋อ
บนในบ่ได้ถือกัน
อืมบัดข้าวน้ำมาไว้ไสสมมุติว่าฝนตกนี่เนาะ
อยู่แถวนี้แหละ
<laughs> หมูเจ้าบ่นี่น่ะ
โดย
เออมันเลี้ยงหมูเลี้ยงหมี
รับเลี้ยงหมูเขา
เลี้ยงหมูเขา
โดยแล้วก็ถ้ามันมีลูกก็ปั้น
เพิ่นให้เพิ่นให้แบบใดน่ะปันกัน
โดยมีลูกแล้วปั้นกันลูกหั้น
อืมเอาหยังเอาหยังเลี้ยงมันแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะ
เอาหำ
เอาหำ
เกลือ
อ๋อต้องซื้อหำอีกบ่นี่น่ะ
โดย
ป๊าโธ่อือๆๆๆซื้อหำมาเลี้ยงสิไหวบ่นี่พี่น้องเนาะอันนั้นก็คือหม้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่นะแม่นหยังซะห้อยบ่ต้องบ่แต่งน่ะหน่อไม้บ่
บอนอาเมียนถ้วย
อ่าเนาะหน่อไม้บ่ห้อยต้องบ่แต่งน่ะเป็นถุงห้อยนี่นะแม่นหยังหน่อไม้บ่
เมียนถ้วยเมียนบวง หน่อไม้
อ๋อหน่อไม้ไว้เฮ็ดหยัง
เฮ็ดดองไว้แล้วเอาไว้กิน
ไว้กิน
ยามเดือนสี่เดือนห้า
หา หาไว้ตั้งแต่ยามฝนพู้นบ่
โดย
โอ้โดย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 อืมบัดนี้อันนี้ก็แม่นหยังก็เฟืองอันเฟืองอันยายอยู่นี่คือเฮ็ดแนวใด
เพื่องใส่ไว้ให้เขามันเป็นบ่มีพุยใส่
อ๋อ
แต่ว่าก็บ่เป็น
ไว้ให้มันไว้ให้มันเน่าแล้วไว้ให้ข้าวงาม
โดย
อืมมันก็นาโนนโคกเนาะพี่น้องโนนโคกก็มันค่อนข้างที่เป็นดินทรายเออก็อยู่ในกลางป่าพร้อมอยู่พู้นก็มีแต่ป่าเพิ่นว่าอ้อมหั้นน่ะ
ป่ามืด
อ่าบ่มีบ้านคนเนาะ
แถวนั้น โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยก็มีแต่ป่าแต่เขาอืมอืมตอนนี้ก็ตอนแลงๆเนาะพ่อแม่พี่น้องก็อ่าประมาณห้าโมงแล้วแหละตะเว็นก็สิตกดินแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเราก็กำลังนึ่งข้าวนึ่งน้ำบ่เตียงผ่านมาเจอพอดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอืมก็แล้วก็รอปู่รอย่าอ่าปู่บ่มีปู่ตายแล้วบ่
โดย <laughs> ปู่ตายแล้ว
เออเหลือแต่ย่าย่าก็ไปเกี่ยวหญ้าพี่น้องเอ้ยมามุงอันนี้เนาะ
โดย มุงบองอยู่นี่แล้ว
อืม อืมเจ้าบ่ได้ไปเกี่ยวนำเพิ่นบ่
มื้อนี้บ่มีไผนึ่งข้าวก็ท่านึ่งข้าว
อืมเจ้านึ่งข้าวท่าเพิ่น
ตักน้ำ
บ่มีผู้เฝ้าเรือนเนาะอ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินท่าได้หยังแท้แนวกินท่าย่ามื้อนี้
โดย ได้ ได้ขยัด
ยังบ่ได้มีบ่ได้เครียด
โดย
เอามาแต่ไสน่ะไปขุดเอา
ไปขุด โดยไปขุดตามป่า
เออ อ่าโอเคขอบใจหลายๆอ่าเดี๋ยวฝาก ผ้าห่มอ่ะ
โดยขอบใจ
อ่าไว้อ่าไว้ห่มเด้ออ่าแบ่งปันกับย่าเจ้าเด้อคนละผืนเด้อ
โดย โดย
อ่า โดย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  อืมไปไปได้อัน จักซื้อปลาแดกแป้งนัวอันนั้นไปซื้ออยู่ไส อยู่ในป่าในดง
เมื่อซื้ออยู่บ้านพุ่นแหละ
อยู่ในบ้านผมว่าไกลแต่บ่ตอนนี้เข้าไปในบ้าน
โดย
ไกลแต่บ่สมมุติว่าไปย่างไปนี่เฮิงเติบบ่
หึงนั่นแหละ
อ่า
ย่างเอา
ประมาณชั่วโมงหนึ่งฮอดบ่
ฮอด
เออต้องย่างเข้าไปซื้อในบ้านพู้
โดย
โอ้มันบ่ได้มีหยังเวลาบัด อันขอโทษเด้อบัดเจ็บบัดเป็นไปเข้าโรงหมออยู่ไสอยู่ในป่าในดอนบ่ซิ
พุ่นอยู่ทาง บ้านพุ่นแหละ
อ่ามันมีโรงหมออยู่บ่
มันมี โรงหมออยู่บ้าน บ้านนาปอง
อ่า เป็นโรงหมอหรือว่าเป็นสุขศาลาบ่โรงหมอน้อยนี่บ่
เป็นโรงหมอน้อย
เออ
แบบเขาเฮ็ดใหม่
อาๆๆๆไปพู้นติ
โดย
อ่าโดยโดยโดย โอ้แล้วก็พี่น้องเอ้ยไปบักไกลไปแนวใดนี่รถรางมีอยู่บ่ไปเฮ็ด
ย่างเอาหั้นแหละบ่มีรถ
ย่างไป
โดย
บัดไปโรงหมอหั้นใด
โดย
ป๊าดโต ย่างไปพี่น้องเอ้ยเพื่อสิฮอดบ่ง่ายๆ อืมอ้าวซะเดี๋ยวอันมื้อนี้ข้อย สิช่วยเจ้าก่อนเด้อสาวหยังนะลืมชื่อเลย
สาวสอน
สาวสอน
โดย
อืมสาวสอนอายุยี่สิบปี อ่ะข้อยสิเอาเงินไว้ให้เจ้าอันหนึ่งแสนกีบเด้อ
โดย
อ่า
ขอบใจ
อ่าไว้ให้เจ้าสิอยู่สิกินหั้นแหละ
โดย
อ่าแล้วให้เจ้าอวยพร ให้ผู้ใหญ่เพิ่นแหน่เพิ่นเบิ่งอยู่นี่อวยพรเป็นอยู่บ่ ขอบมกขอบใจเพิ่นหั้นแหละ
ให้ดอก โดยขอบใจ รวย สวยกะ ทุก ซอยทุกข์ซอยยาก
<laughs> แล้วเว้าก็บ่จักเป็นปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง อืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวข้อยก็กลับก่อนเด้อซะเด้อบัดนี้เด้อ
โดย โดย ขอบใจ
อาๆๆโดยโดย อ่าซะข้อยกลับก่อนเด้อสะสอนเด้อบัดนี้เด้อ โดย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 อ่าแล้วก็ ยันอยากเฮ็ดแลงเฮ็ดง่ายพี่น้องเอ้ยมันก็ค่ำแล้ว เนาะอ่านึ่งข้าวนึ่งน้ำ อืม แล้วก็อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ถือว่าป๊าดโธ่ สุดยอด กระดิ่งอ่อน พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแล้วก็ อยู่กับย่าย่าในห้องหนึ่งกั้นห้องเอาพี่น้องปู่ตายเลย อ่า เป็นลูกไผ่เนาะอ่ามาจากบ้านอื่นมาอยู่นี่แหละพี่น้อง ดินดอนตอนหญ้า ของย่าผัดบ่มีอยู่บ้านมีแต่นา ดินอยู่นาตอนเดียวนี่ ก็เลยมาปลูกกระท่อมอยู่นี่ก็เลย แบบ <laughs> สิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย ส่ำกระตูบนี่เนาะส่ำกับคอกแบ้คอกหมูนี่แหละพี่น้องโอ้ยพากันอยู่แนวใด สุดๆพี่น้องอยู่ในกลางดงกลางป่าพร้อม แต่ว่าเราอาจจะเว้าบ่ค่อยอันนั้นปานใดเนาะเพิ่นเป็นชนเผ่าลาวเทิงพี่น้องเอ้ย เว้าก็กึกๆกะกะเข้าใจแหน่บ่เข้าใจแหน่ อ่าก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งที่เป็นตาสงสารอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าดินน่ะมีเนาะอาจจะเป็นของย่าเลาไร่นาตะกร้านี่ก็ แต่ว่า เรือนชานน่ะก็คือพี่น้องเห็นนี่แหละเนาะ ก็จักสิว่าจั่งใดบ่เตียงก็ได้พี่น้องเอ้ยส่ำบ่แม่นเรือน พอแต่ได้ดินปลูกหั้นนะพี่น้องเนาะ แต่ผู้ใดอยากช่วยเพิ่นก็คือง่ายเลยนี่ปลูกเรือนไม้ก็ หลายพี่น้อง อาจจะใช้ทุนบ่หลายปานใดเนาะปลูกเรือนปลูกชานให้เราก็ เอาโอเคสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุผู้สุคน ที่เข้ามาชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องไว้เจอกันมื้อหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนเด้อเนาะ